นี่พี่น้องครับ ผมกำลังจะไปเข้าห้องน้ำน่ะเราไปด้วยกันไหมพี่น้องครับ
ไม่อะค่ะ
ว้าย วันนี้ไม่เข้าเป้าเลยพี่น้องครับเป็นอะไรเนี่ยเอาต่อมร่วมมือมาเปล่าพี่น้องครับถามจริงพี่น้องมีใครบังคับมาทำงานปะครับ
ผัวค่ะพี่
ดีแล้วลูกพี่น้องครับเชื่อผัวเจริญทุกคนนะลูกนะ จบวันนี้
เรื่องจริงค่ะ
จบมาเดี๋ยวกูไปขี้คนเดียวก็ได้พี่น้องไป
ไป โอ้
เอาละ อ้าวไอ้อุ๊ดไปห้องน้ำแล้ว น้องก็มานั่งกับพี่สิคะ
โอ้โหไวนะมึง
มาเลยมาเลย
หยุดนะ กูตัดสินใจละ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปนะ กูจะไม่คิดถึงน้องเกดอีกเลย
เออ
ชีวิตกูจะต้องสนุกอย่างเดียว
ถูก
น้องมาเต้นกับพี่ไอ้น้องเปิดเพลงตืดๆพี่จะเต้นไป
เพลงมาเพลงมา
ไปก็ไหลปล่อย น้องเต้นพี่น้องกอดพี่หน่อยน้องกอดพี่หน่อยน้องกอดพี่หน่อยพี่ต้องการกำลังใจน้องกอดพี่หน่อยหอมพี่ด้วยหอมหอมพี่ คนนี้ตอบแทน
ก็พี่เรียกเมื่อกี้น้องน้องมาเต้นกับพี่อ่ะน้องก็มาแล้วไงคะ อุ้ย โกรธมองตาเขียวขนาดเนี้ยไม่ชอบน้องหรอ
กูไม่ได้หมายถึงมึงกูหมายถึงน้องเขาไปไหนก็ไปไปเลย
ชัดเจนเลยชัดเลยต่อมึงเห็นไหมมันเห็นหญิงสำคัญกว่าเพื่อนน่ะ
อ้าวนี่แสดงว่าพี่เห็นเพื่อนสำคัญกว่าหญิงงั้นน้องมาโกะจ๊ะ มานั่งกับพี่ด้วยดีกว่าป่ะ
โอ้หยุดเลยมานี่เลยนี่มึงฟังกูเลยนะ
ทำไม
ปล่อยมือ สำหรับน้องมาโกะนะเว้ย อย่าว่าแต่ฆ่าเพื่อนเลยต่อให้กูฆ่าเมียกูก็ยอม
รักหนูขนาดนั้นเชีย
พี่รักยิ่งกว่าพ่อกับแม่พี่อีกจ้ะ
ขนาดนั้นเชีย
สำหรับคนอื่นนะเว้ย รองจากแม่คือเมียแต่สำหรับกูอะ รองจากหนูก็คือแม่จ้ะ
รู้นะว่าตอแหลแต่เอาใจหนูไปเลยค่ะ
นี่ เป็นไงวิธีจีบสาวมันต้องให้จีบได้แบบนี้เว้ย
จ้า น้องทั้งคู่เอาตรงเลยนะ ทำมากกว่าเต้นได้ป่ะ
คานได้ค่ะพี่
ดีเลยพี่กำลังอยากเล่นเป็นหมาพอดีโว้ยไม่ใช่สิไม่ถึงอย่างอื่นนะอย่างอื่นโอ้เดี๋ยวบ่อยใจเย็นใจเย็นผิดที่ผิดทางเว้ยถ้ามึงจะสนุกที่นี่ก็สนุกให้มันมีขอบเขตที่นี่เขาห้ามรุ่มร่ามห้ามรุ่มร่ามเหรอ เอองั้นเอางี้ไอ้หนูพักก่อน ไปอาบอบนวดเลยไหมกูอยากสนุกกว่านี้
พูดถึงเปลี่ยนที่ก็ดีเหมือนกันนะพอดีกูมีเบอร์เด็กเชียร์อยู่อะเดี๋ยวกูโทรเช็คให้ว่าวันนี้เด็กเข้าเยอะหรือเปล่า
โทรเลยโทรมึงโทรเช็คเลย เดี๋ยว
มาโกะจ๊ะ
จริงเหรอ
เขา
สุดอะ
ได้เฉพาะร่างกายของพี่แต่หัวใจของพี่อยู่กับหนูนะจ๊ะ
มึงจะอ้อนอีกนานเนี่ยเร็ว อ๋ออะไรของมึงอะอะไร
โทรศัพท์กูไปไหนวะ
อ๋อกูเห็นมันเดินออกไปเมื่อกี้
ไม่เล่น โทรศัพท์กูหายจริงๆ ไอ้ต่อ มานี่ดิ
ตัวนะคะ ว่ามีอะไรวะ
กูว่าใช่แน่ๆว่ะ
ใช่ไร
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิดรักจริงเป็นต่อไป